สีก็ประมาณนี้จะผสมผสานเนาะนี่จ้ะ ทั้งยาวทั้งใหญ่มั่งเล็กมั่งจะสั้นมั่งเนาะ แต่สีสวยมากเลยจ้ะ เราก็สามารถที่จะโรย เวลาเราเอามาต้มเราก็ มา กรองออกเนาะแป้งไม่ให้เขาติดกันจ้ะ เช้าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแป้งลอดช่องสิงคโปร์เอาไว้ ทำของหวานจ้ะ แป้งเราใช้เป็นแป้งมันเนาะอันนี้แป้งมันอยู่ที่40 กรัมจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งก่อนนะตอนนี้ ไปดูว่า หน้าตาแป้ง ลอดช่องสิงคโปร์ของเราจะเป็นยังไงเราก็จะเก็บแป้งไว้ประมาณนิดหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อน แบบร้อนจัดนะเพื่อนๆใครจะต้มก็ได้แต่ว่าเราใส่เป็นกาต้มแทนเนาะจะง่ายกว่าจ้ะ ค่อยๆใส่เนาะแล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ตัวแป้งของเราเริ่มจะได้แล้วจ้ะเพื่อนๆเราจะนวดไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามันได้ตัวแป้งก็คือจะเหนียวแบบนี้จะค่อนข้างเหนียวเนาะ โอเคสามสีที่เราจะใส่สีขาวสีเขียวแล้วก็สีแดงจ้ะส่วนนี้ก็แป้งที่เราตักออกมาก่อนเนาะ ปิดไว้จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาสีเขียวมาผสมก่อนนะเพื่อนๆ นี่จะเป็นสีเขียวนะเราก็จะไป นี่เป็นสีผสมอาหารสีแดงจ้ะ เราก็จะใส่แป้งเพิ่มนิดหน่อยนะมันเหนียวจัดจ้ะ เสร็จแล้วก็ตัวแป้งเรามานวดก่อนเนาะ นวดอีกรอบหนึ่งจ้ะ ทาแป้งรอบๆนะมันติด จากนี้เราก็จะทาแป้ง เขียงเราค่อนข้างเล็กแต่เราก็จะแบ่งสอง ทับสองครั้ง เราก็จะนวดตัวแป้งให้เราให้บางที่สุด ประมาณนี้เราก็จะพับตัวแป้งไว้ก่อนเนาะ ชิ้นอาจจะไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตัวแป้งเนาะไม่ให้เขาติดกัน ถ้าไหนติดกันเราก็แยกออก สีเขียวนี้ก็เหมือนกันแต่เราจะตัดเป็นสองเนาะเพราะมัน ใหญ่ เอาแบบง่ายๆสไตล์ของเราจ้ะแล้วก็มาทับกัน ค่อนข้างใหญ่จ้ะแต่ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน ถ้าเราทาแป้งแบบนี้มันก็ไม่ติดกันเนาะ เวลาเราออกมามันก็จะไม่ติดจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ลอดช่องของเรา เส้นลอดช่องจะไม่ใช่ลอดช่องเนาะ อันนี้ทำเส้นไว้ก่อนจ้ะ เห็นไหม เสียเวลาหน่อยจ้ะ แต่ว่า สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ ทำแล้วก็เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าก็บอกว่าใส่ในช่องฟิต ใส่ถุงแล้วใช้ในช่องฟิต สามารถที่จะเอามาทำกินตอนไหนก็ได้เนาะ แต่ของเราเดี๋ยวเราเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วจะมาทำ น้ำลอดช่องกินจ้ะ ดูมือ สีก็ประมาณนี้จะผสมผสานเนาะ นี่จ้ะ ทั้งยาวทั้งใหญ่มั่งเล็กมั่งจะสั้นมั่งเนาะ แต่สีสวยมากเลยจ้ะ เราก็สามารถที่จะโรย เวลาเราเอามาต้มเราก็ มา กรองออกเนาะ แป้งไม่ให้เขาติดกันจ้ะ มันก็ไม่ได้ perfect เหมือนคนเขาทำขายนะเพื่อนๆชิ้นนี้ก็ใหญ่มากจ้ะ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วจ้ะ แต่การต้ม <coughs> ใช้เวลาหน่อยเนาะ แต่ว่า นี่ที่เหลือเราก็จะใส่ใน ถุงไว้จ้ะ นี่นะ แล้วเวลาเราจะต้มก็ดูว่ามันจะเก็บได้นานแค่ไหนเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ใน ช่องฟรีซของเราไว้จ้ะ เวลาอยากกินก็คือเอามา ทำได้เลยเนาะ เราเขาว่าอย่างนั้น ต้องลองดูจ้ะ นี้ได้เยอะมากเลยเนี่ย อันนี้เท่ากับ 5-6 ยูโร ที่ซื้อมาจากร้านเอเชียนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เราไปทำดูจ้ะถ้ามีเวลาเราก็จะมาทำน้ำกะทิดูว่ามันจะ เป็นยังไงเนาะ นี่จ้ะถ้าเก็บได้นานเนี่ยเราก็จะทำเก็บไว้จะเป็น เวลาอยากกินก็เอามาทำน้ำกะทิกินได้เลย